หนีน้ำท่วมเพิ่งกลับมาเหรอครับลุง
ใช่ อ้าวแล้วบ้านหลานเป็นไงบ้างอ่ะ
ทิ้งหมดบ้านเลยครับ แต่ก็ถือว่าโชคดีนะ
แล้วมันโชคดียังไงอ่ะ
ก็โชคดีที่ได้ซื้อเฟอร์นิเจอร์ใหม่หมดบ้านเลยไงครับ ของเก่าอ่ะ มันเก่าพอดีเลย
หลานอ่ะยังโชคดีมีปัญญาซื้อของใหม่แต่ลุงอ่ะหมดปัญญา แค่เงินที่จะกินไปวันๆกับเงินที่จะใช้ไปหาหมอก็ล่อยหลอจนจะไม่มีเหลือแล้ว
มองโลกในแง่ดีครับคุณลุง อย่างน้อยเนี่ยเราก็ไม่ได้จมน้ำท่วม ไม่ได้ถูกไฟดูดตาย เรายังมีชีวิตอยู่ ยังมีแรงสู้ต่อไปครับ บ้านเลอะเทอะแค่นี้เดี๋ยวพวกเราช่วยกันเก็บช่วยกันทำความสะอาด อะไรที่เสียซ่อมได้เราก็ซ่อมครับ ไม่ต้องเครียด
ส่วนข้าวของเครื่องใช้อะไรนะ ขาดเหลืออะไรบอกเจ๊คำเดียว เจ๊จัดให้เราฟรีไม่คิดตังค์เลยสักบาทเดียวเลย
ครับ น้ำท่วมก็ไม่เป็นไรครับ เพราะน้ำใจของพวกเราเพื่อนบ้านยังมีอยู่อย่างเหลือเฟือครับ คุณลุง
ก็อย่างที่พวกคุณบอกนะ เราต้องมองโลกในแง่ดี
ใช่แล้วครับลุง ใจร่มๆใจร่มๆเดี๋ยวผมไปช่วยเก็บบ้านเอง
ก็อยากจะบอกคุณลุงสว่างเหมือนกันครับว่าสิ่งที่เป็นปัญหาณตอนนั้นเนี่ยสามารถที่จะค่อยๆแก้ไขกันไป ปัญหาจะดูเยอะความสกปรกสิ่งที่ต้องทำนั้นมีอยู่เยอะเหลือเกินครับคุณลุงสว่างอาจจะต้องพยายามที่จะดูว่ามีอะไรบ้างที่ทำได้ในตอนนั้นค่อยๆทำกันไปครับปัญหาที่ดูเยอะนั้นเมื่อได้รับการแก้ไขกันเป็นขั้นๆไปทีละอย่างทีละอย่างไปความสำเร็จความก้าวหน้าก็จะทำให้คุณลุงสว่างนั้นมีกำลังใจครับ กำลังใจจากการที่เราเห็นความก้าวหน้าแบบนี้นะครับทำให้เราสามารถจะทำงานนี้ต่อจนสำเร็จลุล่วงได้ครับ
สนับสนุนโดยกรมสุขภาพจิตกระทรวงสาธารณสุข